โอเค วันนี้ก็ตามเคยเรามา duel กัน ตามปกติแล้วผมก็จะมาลงคลิปเกี่ยวกับยูกิทุกเดือน แต่ที่เดือนนี้ผมลงคลิปช้าขนาดนี้ก็เพราะว่า ผมกำลังรอ banlist ของเดือนนี้อยู่ยังไงล่ะ ความเก่งของการ์ดเช็คเช่นเดียวกับโหมดของจักรวาลที่กำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง มาดู banlist เดือนนี้หน่อยสิว่าจะลด speed ได้ขนาดไหนกันเชียว banlist ของเดือนกรกฎาคมปี 2025 การ์ดที่ถูกแบนในเดือนนี้ก็ได้แก่นานี้อาโพโรซาไปซะละเรียบร้อย จะว่าไปในยุคทองของมันที่มันโหดมากๆไม่มีใครแบนมาสักที แต่มึงไปแอบโดนคนนี้แบนในตอนที่มึงไม่โดนพูดถึงเนี่ยนะไอ้เชี่ยเอ้ยดูเหมือนว่า banlist นี้ไม่ได้ช่วยเชี่ยอะไรเลยหรือว่าการเดินทางของผมจะอยู่แค่นี้กันเลยสู้ได้ว่าดูขนะผู้ที่ตอบสนองความคาดหวังได้นะถึงจะเป็น entertainer ที่แท้จริง
みんなを笑顔にしたい。
ใช่แล้วในบรรดา duelist ทั้งหลายนะมันก็ได้มีสักกี่คนแหละที่เป็น entertainer ไม่ว่าจะเป็น World Championship คุณก็ยังสามารถเห็นอาคาราฟอสได้ ถึงแม้ปกติแล้วใน OCG เนี่ยรอบ side deck จะจริงจังมากกว่าก็เถอะนะเอาล่ะงั้นวันนี้เรามาเริ่ม duel กันเลย これでどうやって戦えばいいんだการ์ดที่ผมเปิดเอฟเฟกต์ได้มีอยู่3ใบ อีกฝ่ายก็มีการ์ด negate อยู่3ใบพอดีเหมือนกัน ส่วนอีก2ใบเนี่ยต้องมีเงื่อนไขการใช้งาน ใบหนึ่งคือต้องมีมอนอยู่ในสุสานที่จะสั่งใช้งานได้ ส่วนอีกใบคือต้องโม่มอนจากใน deck ลงสุสาน แต่ว่าอาร์คไลท์ของอีกฝ่ายมีเอฟเฟกต์ต่อเนื่องอยู่อันหนึ่งก็คือการ์ดของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายที่ถูกส่งจากบนมือหรือใน deck ลงสุสานจะออกนอกเกมแทน เปิดมากูว่าโดน stun หนักแล้วงั้นยอมแพ้ไหม
そうじゃないでしょ。問題はそこじゃないはずだよ。
発想を逆転させるの。
何นั่นสินะ มัน negate ได้ก็เพราะว่าฉันใช้เอฟเฟกต์มันเลยถูกเรียกว่า negate ไง แต่ว่าการ์ดใหม่ผมไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์ก็ special ได้ แบบนี้เองสินะ อาร์คไลท์ของแกนะไม่ใช่ชุดที่เควซ่าแต่เป็นโอจามาต่างหากล่ะ นึกว่าเก่งๆแต่ว่านิ่มๆนี่มาโถเข้าเป็นเฟสตีตุยเลย กูไม่ใช่เฟสมึงแค่มนขาวพลังป้องกัน1,000ไม่ใช่เลย
闇リデンプション。相手フィールドのモンスターの攻撃力は自分のフィールド墓地の獣族光属性モンスターの数 ×200 ダウンす。
เอ้ยแปลกๆวะเนี่ย ถึงแม้ผมจะไม่เล่นฮาจิมิก็เถอะ แต่ว่า decklist ปกติเขาไม่ใส่ใบนี้มาแน่นอน หรือว่าอีกฝ่ายก็เป็นเอตาเทนาเหมือนกัน แต่ว่ายังลงหน้าเธอของฉันยังไม่จบ ฉันยังเหลือทางเลือกสุดท้าย ฉันใช้ monster 2ตัวโอบาเรมีเซเดียสิ่งที่แกมีน่ะฉันก็มีเหมือนกันฮาจิมิชิโตจิ
やられたらやり返す。倍返し。
สรุปเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ง่ายๆก็คือการ์ดใบนี้จะกลายเป็นระเบิด จากนั้นการ์ดใบนี้ก็จะเปลี่ยนสิทธิ์การควบคุมของมันให้กับอีกฝ่าย และในช่วง standby phase การ์ดใบนี้จะบึ้ม monster ของอีกฝ่ายให้หมด และการ์ดใบนี้ไม่รับผลการ์ดใดๆนอกจากตัวเอง หรือคืออาร์คไลท์ของอีกฝ่ายก็ไม่สามารถ chain negate ได้ยังไงล่ะ ตรงนี้ฮาจิมิของอีกฝ่ายก็ใช้เอฟเฟกต์ chain ผมแต่ว่าเปล่าประโยชน์นะเรียกฮาจิมิอีก2ตัวออกมาจะทำอะไรได้ 待って
無駄。
ถ้ามันเรียกฮาจิมิออกมา 2 ตัวแล้วก็และตามด้วยกฎของยูกิที่ chain หลังจะทำงานก่อนพอถึง chain หนึ่งที่จะเปลี่ยนสิทธิ์การควบคุมก็จะไม่มีช่อง main monster zone ให้แล้วแบบนี้การย้ายสิทธิ์ monster ก็จะไม่เกิดขึ้นบ้านะไม่รับผลการใดๆก็โดนขัดแบบนี้ได้ด้วยเหรอถ้างั้นตามด้วยใบนี้ล่ะเป็นไงสั่งใช้งานคัมภีร์สุริยุปราคาเอฟเฟกต์ของมันคือเปลี่ยน monster บนสนามทั้งหมดเป็นเซตตั้งป้องกันอาร์คไลท์ของอีกฝ่ายจะต้องสังเวยตัวเองเพื่อ negate เท่านั้นถ้าตัวนี้อีกฝ่ายสังเวยตัวเองเพื่อ negate เอฟเฟกต์คัมภีร์ของผมแล้วก็อาร์คไลท์จะออกจากสนามและเราก็จะมีช่องในการย้ายสิทธิ์การควบคุมแต่ถ้าอีกฝ่ายไม่ negate แล้วก็คัมภีร์สุริยุปราคาก็จะทำงานแล้วคุณก็จะเห็นคัมภีร์1แลก3แบบคุ้มๆและตามด้วยอาร์คไลท์ไม่อยู่บนสนามแล้วการ์ดที่โดน stun ก็จะสามารถใช้งานได้
さあ選べ。
จะโดนคัมภีร์1แลก3หรือว่าจะโดนระเบิดบอลล่ะโอเคตรงนี้อีกฝ่ายเลือกที่จะเปิดเอฟเฟกต์ของอาร์คไลท์และเลือกที่จะไม่ยอมโดนเซตหมอกงั้นตรงนี้เราก็เข้าสู่ช่วง resolve อย่างแรกคือคัมภีร์ของเราจะถูกไล่ผลและทำลายทิ้งและตามด้วยอีกฝ่ายสามารถชุบฮาจิมิจากในสุสานมา2ตัวตรงนี้เพราะว่าอีกฝ่ายใช้ negate ของอาร์คไลท์ไปแล้วเราเลยสามารถส่งสิทธิ์การควบคุมของการ์ดใบนี้ให้กับอีกฝ่ายและตามด้วยช่วง standby phase ทำลาย monster ของอีกฝ่ายทั้งหมดการ์ดใบนี้จะไม่รับผลใดๆนอกจากตัวเอง และเป็นไปตามที่คาดไว้เลยละแกน่าจะหมดมุกแล้วนะ
何？
นี่ยังไม่หมดมุกอีกเหรอ ตรงนี้ฝ่ายน้องไปเป็นฮาจิมิ งั้นเราก็ใช้คัมภีร์พระจันทร์ปิดมันแม่งเลย ตรงนี้อีกฝ่ายก็หายเป็นแฮมเบอร์เกอร์เชฟแล้วก็เบนเทน ก็ว่าอยู่ทำไมอีกฝ่ายลำบอร์ดอาร์คไลท์3ตัว combo ระหว่าง deck นี่มันเหนือความคาดหมายจริงๆ โอเค ตรงนี้อีกฝ่ายใช้เอฟเฟกต์ของแฮมเบอร์เกอร์ search เป็นเชฟแล้วก็เซตพาราลัสเกล แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของเชฟ search เป็นเวอร์มันฟิล เมื่อกี้ยังทำของหวานอยู่เลยตอนนี้จะเปิดร้านละ น่าสนใจดีนี่ ให้ฉันได้ลิ้มลองรสชาตินั้นหน่อยสิ ตรงนี้ก็น้องว่าเป็นกอบเป็นเบิร์ดการ์ดใหม่ และตามด้วยเอฟเฟกต์ของมัน แล้วก็เรียกตุ๊กแกเงาจากใน deck ออกมา monster theme นูเวลส์เนี่ยมีจุดอ่อนใหญ่ๆอย่างหนึงก็คือ จะสามารถขัดได้แค่ monster ที่ตั้งโจมตีเท่านั้น แต่ว่าบังเอิญจังเลยนะกอบบินเบิร์ดหลังจากสั่งใช้งานเอฟเฟกต์แล้วจะตั้งป้องกันเองอัตโนมัติ น่าเสียดายนะแต่แก
何？
ヌーベルズのレシピ帳。自分フィールドにヌーベルズモンスターが存在する限り、相手フィールドの表側表示モンスターは攻撃表示になる。
ไอเชี่ยนี่มันเอฟเฟกต์บ้าเลยเนี่ยบังคับโจมตีเลยเหรอแบบนี้ยังไงก็โดนขัดอะดิ
シェフド・ヌーベルズ。自分相手ターンに一度フィールドの効果モンスター1体を対象として発動できる。そのモンスターのレベルを3つまで上げる。
น้อยนะแกเปลี่ยนเลเวลของฉันกันเลยだが問題ないเอซคุบะโฮฮาจิโต
ガガガホープタクティクス。1から12までの任意のレベルを宣言し、ガガガモンスターを含む自分フィールドの表側表示モンスター2体を対象として発動できる。そのモンスターのレベルを宣言したレベルにする。
แต่ถ้าว่าการ์ดใบนี้มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือการ์ดใบนี้จะไม่สามารถประกาศเลเวลของ monster ที่ถูกเลือกได้ เช่นตรงนี้ประกาศ4แล้วทำให้7เป็น4ไม่ได้ ทุกคนก็รู้ว่าปกติโฮปเป็น rank 4ซึ่งโฮป rank สูงๆก็ไม่ได้ใช้แค่2ไส้ แล้วมันจะมีการ์ดแบบนี้ไหมในบรรดาธีมการ์ดทั้งหมดของโฮปที่ไม่ต้องใช้ rank up และใช้ monster แค่2ตัวก็สามารถเรียกออกมาแบบถูกกฎเกมได้แน่นอนว่ามีสิฉันขอประกาศเป็นเลเวล6ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันหนึ่งที่จะต้องเรียกตัวนี้ออกมาเปิดศึกก่อน
行くぜ。
โอ้ช่วยください彼の名を限界の声でその手につかめナンバー39希望ビヨンドザホープ。
พลังโจมตีของ monster บนสนามแกจะกลายเป็นศูนย์ทั้งหมด แต่เพราะตรงนี้ผมอัญเชิญ monster เลยทำให้เอฟเฟกต์ของเชฟทำงาน อีกฝ่ายจะสามารถ accel กิสกิได้ ตรงนี้ก็เรียกเป็นสเต็กเบลเกลลงมา การ์ดใบนี้มีเอฟเฟกต์เมื่ออัญเชิญที่แรงมาก เมื่อการ์ดใบนี้ถูกเรียกลงมาจะสังเวย monster ของอีกฝ่ายหนึ่งตัว ยังหรอกนะนี่มันก็แค่ชั้นแรกนะ เดี๋ยวบอเรามาใช้เซลกันเถอะ ได้เลยอสเตรลเรามารวมร่างเข้าด้วยกันได้เวลาตายของแกแล้ว เป้าหมายของผมนะไม่ใช่อัญเชิญ Beyond Hope ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เป้าหมายของผมตั้งแต่ต้นจนจบก็มีแค่อย่างเดียวเท่านั้น ถ้าหากการ์ดใบนี้ยังอยู่ ผมก็จะไม่สามารถรำต่อได้ นั่นแหละคือเป้าหมายที่แท้จริงของฉัน สั่งใช้งานเอฟเฟกต์ที่2ของเวทต่อเนื่อง เมื่อเราอัญเชิญแบบ Exceed Hope ธาตุแสง ก็จะสามารถเลือกทำลายการ์ดของอีกฝ่ายได้หนึ่งใบยังไงล่ะ ถึงแม้โฮปจะไม่อยู่แต่ฉันรอจังหวะนี้อยู่เลยโฮปแกตบีออโต้สแลช ยัดตาเจเราได้สิทธิ์ให้ monster ตั้งป้องกันสักทีถึงแม้อีกฝ่ายจะมี quick effect ขัดแต่มันจะขัดได้แค่ monster ตั้งโจมตีเท่านั้น ตรงนี้เรายังไงก็ต้องเสีย Beyond Hope อยู่แล้วเพื่อจะได้สิทธิ์การตั้งป้องกันกลับมา ต่อจากนี้ผมจะไม่ตั้งโจมตีแล้วก็รำโฮปให้เสร็จเดี๋ยวนี้แหละโฮปที่โดน buff มาใหม่น่ะจะได้รางวัลการ์ด combo เหมือนกับเขาบ้างสักที ตรงนี้เราก็ใช้เอฟเฟกต์ของกากากาเกิล search เป็นเวทโอโนมาโทพิกครับตรงนี้เราก็เรียกเป็นเพื่อนเก่าของเราโอโทเปียเซจและตามด้วยเอฟเฟกต์ของมาสเตอร์หาเป็นเอสเดเซจจากนั้นก็ตามด้วย combo basic ของโฮป rank up เรียกเป็นดราโกน่าจากนั้น 99 ลากไลโอโฮปเรย์ออกมาและตามด้วยไลโอโฮปเรย์สวมม้าพิกาซัสจากใน deck เอาล่ะเท่านี้แหละเกมการเสร็จสิ้นฉันใช้ monster ที่มี rank เดียวกันโอวาเรย์ฟิวเจอร์นัมเบอร์ซีโร่มีไลโอโฮปเจรุค่าพลังโจมตีของการ์ดนี้จะเพิ่มตามผลรวม rank monster Exceed บน field และหากเรามีกากากาเกิลอยู่ในไส้แล้วก็ในหนึ่ง turn การ์ดนี้จะสามารถโจมตีได้ 2 ครั้ง บอกลาเชฟแล้วก็ฮาจิมิของแกได้เลย ตรงที่ผมบอกเอฟเฟกต์ของมันให้ฟังหน่อยละกัน สรุปง่ายๆก็คือถ้าการ์ดใบนี้อยู่บนสนามอีกฝ่ายจะต้องเลือกการ์ดใบนี้เป็นเป้าหมายเท่านั้นและเลือกการ์ดใบอื่นไม่ได้ แต่ว่ากากาโฮปแท็กติกนั้นจะทำให้โฮปท่าแสงบนสนามของเราไม่ถูกเลือกเป็นเป้าหมายเมื่อบังคับเลือกเป็นเป้าหมายกับไม่ถูกเลือกเป็นเป้าหมายทั้งสองเอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นพร้อมๆกันใน Yu-Gi-Oh! แล้วก็จะเกิดปฏิกิริยาอันน่าทึ่งขึ้นมาอย่างที่ทุกคนคิดนั่นแหละอีกฝ่ายจะไม่สามารถเลือกการ์ดอะไรของผมได้เลย
まさにデスゲーム。
พอใจแล้ว ตรงนี้อีกฝ่ายใช้เอฟเฟกต์ของเบนเทน search หาซิฟราแล้วก็รีกัดเดียนในสุสานขึ้นมือ อะไรเนี่ยมีไวสเตทด้วยเหรอจากนั้นก็ใช้เทคในหลุมพิธีกรรมโฮปของผมขัดได้แค่การ์ดบนสนาม ถ้าเอฟเฟกต์การ์ดบนมือหรือในสุสานเนี่ยเราไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย ถ้าตรงนี้อีกฝ่ายเปิดเทคหนูน้อยหมวกแดงก็ต้องขัดแล้ว แบบนี้ก็ต้องใช้เอฟเฟกต์ของโฮปเซลแล้ว สามารถ NTR การ์ดอีกฝ่ายโดยไม่เลือกได้ จากนั้นอีกฝ่ายก็ต้อง chain ตามมาอยู่ดูเดือด ตรงนี้อีกฝ่ายก็ได้ใช้การ์ดเดียนในการ negate แต่ว่าเราก็ไม่น้อยหน้า พวกเราภาคแค่4เนี่ยก็มี negate เยอะเหมือนกัน เอาล่ะแกยังมีขัดอีกไหมล่ะ โอเค ตรงนี้ไม่มีขัดแล้ว ตกใจหมด ถ้ามันมีนี่กูหมดตูดแล้วนะเนี่ย ก่อนอื่นเลยการ์ดเดียนจะโดน negate ก่อน จากนั้น NTR การ์ดเดียนของอีกฝ่าย ตรงนี้ก็ใช้เพกาซัส negate หนูน้อยหมวกแดงของอีกฝ่าย นิ่มๆมาบอกเลย
終わりだ。
เออมา NTR ตัวนี้ทำไมอ่ะ ค่าพลังโจมตีของการ์ดนี้จะเพิ่มตามผลรวม rank monster Exceed บน field มึงใช้ได้หรือเปล่าก่อน
彼は重要なことを一つ忘れている。ホープゼアルの攻撃力加算対象は自分フィールドのエクシーズモンスターだけでなく、相手墓地のエクシーズモンスターも含まれている。
ไหน ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งแตกตื่นเธอที่เราเพื่อความปลอดภัยผมตั้งกัน monster ไว้ทั้งหมด ถ้ามันตีผมไม่ตายมันก็ต้องคืนให้ผมอยู่ดี โอ้ยเชี่ย จากนั้น NTR การ์ดที่คอยฝ่าย โอ้ยไอ้เหี้ยทำไมกูต้องแพ้ภัยตัวเองด้วยวะเนี่ย ตกใจหมดนึกว่าจะไม่รอดแล้วถ้ามันไม่ได้ใช้ขึ้นมาเนี่ยผมลืมเอฟเฟกต์นี้ไปสนิทเลยเนี่ย99สามารถทำให้มอนที่ประกาศโจมตีพลังโจมตีกลายเป็นศูนย์ได้ยังลงหน้าใช้ยังรอดอยู่
果たしてそううまくいくだろうか。自分がモンスターの効果を発動したため、相手はホープゼアルの効果を発動できる状況になってしまう。さらにダメージステップに移行する前に相手のフィールドのモンスターの数が変化したため、バトルの巻き戻しが発生し、相手は攻撃力がゼロとなったホープゼアルの攻撃宣言を取りやめることもできる。
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว อีกฝ่ายต้องกดผิดแน่ๆ นี่เป็นเรื่องปกติมากเลยในเกมการ์ด คำตอบมันต้องอยู่ในหนังสือกฎของโคนามิแน่นอน ใช่แล้ว นายก็สังเกตเหมือนกันสินะ ไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายไม่อยากใช้เอฟเฟกต์ของโฮปหรอก แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วต่างหากล่ะ คลาสโคนามิแรงกริเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนอาจจะเคยเจอกรณีนี้มาก่อน เราใช้ negate ของ Savage Dragon ไปแล้ว โดน Triple Tactic ของอีกฝ่าย ATR ไป อีกฝ่ายก็จะใช้ negate ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าโฮปทำไมถึงไม่ได้น่ะเหรอคำตอบมีที่ once per turn ไงเหรอ ของโฮปคือการ์ดใบนี้ turn ละหนึ่งครั้ง เท่ากับว่าคุณเรียกโฮปมา 3 ตัวคุณก็จะเปิดเทคได้ 3 ตัวเลย แต่ของ Savage Dragon เป็นชื่อการ์ดใบนี้ turn ละหนึ่งครั้ง หรือก็คือคุณเรียกมา 3 ก็ใช้ได้แค่ตัวเดียว โอเค งั้นเรามาดูกฎที่โคนามิตั้งกัน เมื่อสิทธิการควบคุมของ monster ถูกเปลี่ยนแปลง พวกการ์ดที่เขียนว่า turn ละหนึ่งครั้งจะไม่สามารถใช้งานได้ แต่ชื่อการ์ดใบนี้ turn ละหนึ่งครั้งกับ duel ละหนึ่งครั้ง ถึงคุณกดเทคไปแล้วอีกฝ่ายก็จะกดได้เหมือนกัน ทุกคนอาจจะถามว่าทำไม ก็กฎมันเขียนว่าอย่างนั้นนะ เกือบไปแล้วนะคือหือสมแล้วที่เป็นโฮป CL ไปอยู่อีกฝั่งก็ยังมีแรงกดดันขนาดนี้ ยังดีนะที่กฎโคนามิช่วยชีวิตเอาไว้ จากนั้นอีกฝ่ายก็เอา Guardian มาชน Guardian ที่ผม ATR มา แล้วก็ตามด้วยเข้าสู่ main phase 2อีกฝ่าย ใช้โฮปที่โดน ATR กับเชฟลิงก์ไป SP Little Knight น้อยแน่ใช้ monster ของฉันเป็นขั้นบันไดในการขึ้นลิงก์งั้นเลยแล้วแม่งเรียกแค่ลิงก์2ด้วยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรอีกฝ่ายสามารถเลือกได้แค่แผงหลังเท่านั้น จากนั้นอีกฝ่ายก็ใช้ text ของ Little Knight Move Card ที่มี text การเล็งโฮปออกไป ตอนนี้อีกฝ่ายก็เลือกโฮปของผมเป็นเป้าหมายได้แล้ว แต่ว่าตรงนี้อีกฝ่ายน่าจะหมดมุกแล้วนะมึงแหกโฮปเรกูไม่ได้ turn ต่อไปจะให้แกรู้ซึ้งถึงเจ้าแห่งสรรพสัตว์
けれどそれももう終わる。
แกเป็นใครกันแน่
僕は向こう側からやってきた。
แย่แล้วคู่หู อีกฝ่ายเปิดเทคทำให้โฮปเรย์กลับเข้า deck ไปแล้ว ตอนนี้บอร์ดผมไม่มีเทคขัดอะไรเลย อีกฝ่ายยังเหลือ SP กับไทฟอนสตั๊ดผมอยู่ ตรงนี้วิธีที่ดีที่สุดก็คือเข้าไป battle phase แล้วก็ตีมันตุย แต่ทุกคนก็น่าจะสังเกตนะครับ monster ของผมโดนกับดักของอีกฝ่ายลดพลังโจมตีจนแทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว แต่ว่า turn ต่อไปเป็น turn ของฉัน 俺のドロフェイスすべての光を力よ我が右手に宿る希望への道を照らせลุยกันเลยคู่หูชายนิ่งโดโร
何の役にも立たないカードだった。
คู่หู แย่แล้วจั่วเน่าต่อจากนี้เราจะทำไงต่อดีเนี่ยช่วยไม่ได้นะต้องฝืนเล่นซะแล้วล่ะตอนนี้การ์ดที่ขยับได้มีแค่โฮปตัวเล็กถ้า action แรกกดเทคมาแล้วก็โดน SP ส่งไปต่างโลกแน่ๆแต่ว่าในสุสานผมยังมี rollback อยู่สามารถจ่ายค่าพลังชีวิตครึ่งหนึ่งเพื่อสั่งใช้งานการ์ดกับดักในสุสานอีกครั้งการ์ดที่ผมจะใช้คือดารุมะคามะแคนนอนเอฟเฟกคือเปลี่ยนสภาพ monster บนสนามทั้งหมดเป็นเซตบอบมอนลิงอย่าง SP จะถูกส่งไปสุสานเลยดังนั้นตรงนี้ SP ก็ต้องบังคับใช้เอฟเฟกของมันเองผมก็เอฟเฟกนี้ของมันนี่แหละตรงนี้อีกฝ่ายคิดนานมากสุดท้ายก็เลยเป็นโฮป思い通り思い通り思い通りใช่แล้วการ์ดอีก2ใบบนสนามผมตัวหนึ่งไม่มีประโยชน์ตัวหนึ่งมีผลข้างเคียงดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะตัดสินใจถูกนะแต่จริงๆแล้วมันอยู่ในการคำนวณของผมต่างหากแหละตรงนี้ก็ normal เป็นโฮปตัวเล็กจากนั้นก็จ่ายค่าพลังชีวิตครึ่งหนึ่งอีกครั้งเรียกเป็นมังกรซอมบี้เดสทรูโดการ์ดใบนี้เมื่อโดดขึ้นมาเลยว่าจะเป็น3แต่ไม้เป็นไรเราสามารถใช้เวทต่อเนื่องในการปรับดาวได้ตรงนี้เราก็ปรับดาวของเดสทรูโดให้กลายเป็น4เท่านี้ monster level 4ก็จะมีอยู่2ตัวแล้วแต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้เรายังสามารถโดดจิ้งจกเงาจากในสุสานได้ตามด้วยโดดโกโกกอฟขึ้นมาด้วยเอาล่ะ monster ที่มีเลเวลเท่ากันมีอยู่4ตัวอีกโซยูมะฉันจะต้องปิดบอลไซเดี๋ยวนี้ ฉันให้โฮปตัวเล็กเลเวล4กับเดสทรูโดที่กลายเป็นเลเวล4จูนี่เข้าด้วยกันอีกเซ่กิกาติกไฟเตอร์ชิงโครชคัน monster อีก2ตัวจะทำไงแน่นอนว่าก็ต้องโอเวอร์เลยอารวะโรโคปุตาบุรุการ์ดใบนี้ไม่ต้องใช้เวทมนต์ rank up แต่ตัวมันสามารถ rank up ด้วยตัวเองได้และการ์ดที่ผมจะ rank up ก็คือการ์ดที่ถูกอีกฝ่ายส่งกลับเข้าไปใน deck ยังไงล่ะกลับมาโฮปเรย์โฮปเรย์ที่ได้รับพลังราชสีห์นะเธอได้หนึ่งครั้งจะสามารถสวมใส่ CL Weapon จากใน deck ได้เลยและการ์ดที่ฉันเลือกสวมใส่ก็คือ Ashura Strike โฮปเรย์ที่สวมใส่การ์ดนี้พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 1,000 หน่วยและจะสามารถโจมตี monster บนสนามของอีกฝ่ายได้ทุกตัวแต่ว่าตรงนี้พลังโจมตีโดนกับดักของอีกฝ่ายลดไปเยอะเลยตรงนี้ถึงตีไปก็ปิดอีกฝ่ายไม่ได้แต่ไม่เป็นไรฉันสั่งใช้งานเวทมนต์ field การ์ดใบนี้จะมีผลข้างเคียงอยู่ 2 อย่าง monster ที่ไม่ใช่ Ghost Trick จะทำ damage ให้อีกฝ่ายได้แค่ครึ่งหนึ่งกับทั้งสองฝ่ายไม่สามารถโจมตี monster ที่เซตคว่ำได้ถ้าบนสนามของอีกฝ่ายมีแต่ monster เซตคว่ำจะทำให้เราสามารถโจมตีโดยตรงได้แทนตรงนี้ number 26 ก็จะทำงาน monster ที่เคยโจมตีโดยตรงจะเปลี่ยนสิทธิ์การควบคุมให้อีกฝ่ายเอฟเฟกต์นี้ดูเหมือนจะเป็นผลข้างเคียงแต่ที่จริงมันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดใน combo เลยล่ะคุณจะเห็นว่าตอนเข้า battle phase โฮปเรย์ของผมไม่สามารถโจมตีได้นั่นเป็นเพราะผลข้างเคียงของโฮปดับเบิลทำให้มันไม่สามารถโจมตีโดยตรงได้เลเวล field ก็ทำให้มันไม่สามารถโจมตี monster เซตคว่ำแต่หลังจากที่เปลี่ยนสิทธิ์การควบคุม monster ให้กับอีกฝ่ายเรื่องที่มหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นโฮปเรย์เลยจะกลายเป็นโจมตีได้อีกครั้งเพราะว่าโฮปเรย์ในตอนนี้น่ะมีขีดจำกัดการโจมตีที่สูงที่สุดในเกมนี้นั่นก็คือโจมตี monster ของอีกฝ่ายทุกตัวความหมายที่แท้จริงของมันก็คือถ้าบน field ของอีกฝ่ายปรากฏ monster อย่างต่อเนื่องแล้วก็โฮปเรย์ก็จะสามารถโจมตีได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีที่สิ้นสุดเลยใช่แล้วโจมตี monster ของอีกฝ่ายทุกตัวแสดงว่า monster ที่โผล่ขึ้นมาใหม่ก็เช่นกันถ้าบนสนามของอีกฝ่ายมี monster ปรากฏอย่างต่อเนื่องแล้วก็ Colossal Fighter เมื่อถูกทำลายจะชุบ monster เผ่านักรบขึ้นมาและตัวมันเองก็คือเผ่านักรบนั่นเองรู้ใช่ไหมว่าต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นใช่แล้วมันจะชุบตัวเองขึ้นมาบนสนามไง แล้วก็คุณสังเกตหรือเปล่าว่าสนามของเราในตอนนี้เหมือนกับตอนเข้า battle phase เมื่อกี้เปี๊ยบเลยเป็นไงโหดเปล่านั่นหมายความว่ายังไงทุกคนมันหมายความว่าเราสามารถทำ combo นี้ได้แบบต่อเนื่องไงล่ะฉันให้ Colossal Fighter โจมตีโดยตรงและในจังหวะนี้เอฟเฟกต์ของ Number 26 ก็จะทำงานเปลี่ยนสิทธิ์การควบคุมจากนั้นมี monster ตัวใหม่ปรากฏขึ้นนั่นจึงทำให้โฮเวสามารถโจมตีได้อีกครั้ง
ポケットアシュラディワイナ
ในจังหวะนี้เอฟเฟกต์ของ Colossal Fighter ก็จะทำงานชุบ monster เผ่านักรบจากในสุสานแบบไม่มี turn ละหนึ่งครั้ง combo พวกนี้น่ะคือพลังที่ต่อยอดมาจากพลังแห่งนูเมรอนการ์ดของแอสโตรที่สามารถ special Number ได้ทุกสิ่งตามด้วยพลังแห่ง Shining และ weapon ของยูมะทำให้ก่อเกิดเป็น combo นี้ยังไงล่ะ
二つの力を表せて、これが俺たちのエキシードチェンジである。そして今、俺の切り札が揃うんだぜ。
และ combo นี้จะดำเนินไปอย่างไร้ที่สิ้นสุดมันคือ loop นี้เลยไงล่ะ ลุกข้าละไว้เจอกันใหม่เดือนหน้า